บัดได้โต๊ะแกเมืองขอนแก่นดีหลีแล้ว
คุยกันเองเมื่อก่อนเจ้าภาพเนี่ย โอ้
แสดงว่า
ยครับ
สงสัยที่ได้ถวาย
มารับก่อนครับรับยังไงรับก่อนแล้วก็ว่ากันอีกที
อ้าวรับรับรับอ้าวไปรับไปรับอ้าว
อันนั้นขึ้นอยู่กับรับคนที่ได้แล้วก็รับก่อน นะครับถ้าหากคิดไม่ออกบอกไม่ตกนะครับยกให้ผมก็ไม่ได้รังเกียจนะครับ
สงสัยคงจะถวายไว้ที่กุฏิสองหลังที่ท่านอาจารย์พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์สร้างละมั่งเนี่ย
ครับ ในช่วงนี้ท่านนายกก็มอบ รางวัลให้กับลูกกับหลานของเฮาครับ ครับ
ใส่เอปามคนใดเอปาม
ตบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยครับกับลูกกับหลานของเฮาขอเรียนเชิญครับ ครับ ชุดนี้เป็นชุดของโรงเรียนบ้านหนองโดนลกฟ้าของเฮาครับ มีแต่ลูกหลานของ บ้านหนองโดนบ้านหนองลกฟ้า สองหมู่บ้านนี่ครับที่มาแสดงออกวันนี้ครับ ครับ